ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมานี่ครับ ก้อยพี่น้อง ก้อยไส้ตันครับ เห็นบ่ครับไส้ตัน ไส้ตันหั่นมาเรียบร้อยครับ ต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ ก้อยเด้อพี่น้องเด้อ สิก้อยกินจักบาท <coughs> ครับ บักพริกใส่เลยครับ ก้อยก็ก้อยคือก้อยธรรมดาเรานี่ล่ะพี่น้อง ก้อยคือก้อยเนื้อก้อยบักหอยนี่ล่ะ อื้อ หอมหอม ก้อยก้อยไปเลยข้าวคั่วครับ ใส่ลงไปข้าวคั่ว ใส่อีกบ่พอส่ำนี้ อื้อ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ครับ ข้าวคั่วพริกใส่อีกนี่ ย้านบ่เผ็ดอยู่ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า อื้อ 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 ใส่จักหน่อยพอ น้ำปลา ผงชูรส อื้อ หูน้อยเนาะ มันออกยาก ของมักเลยพี่น้อง ผงชูรสนี่ <laughs> โอ้ย ของมักเลยครับ <laughs> ครับ มะนาวครับพี่น้องขาดบ่ได้ เพิ่มความเปรี้ยว ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้เด็ดอีหลี แซ่บเลย ส่วนมากเขาเจ้าจะเอาไปยำเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปยำ เอาไปตำ อันนี้ผมเอามาก้อย อืม อืม ผักเราพี่น้อง ผักหอม ต้นหอม ต้นหอมกับผักชีฝรั่งครับ หรือว่าผักหอมเปรย์บ้านเราเนี่ยพี่น้อง คนครับ เห็นบ่ โอ้ย หอมข้าวคั่ว คือสิกึดกึดคือบักหอยเชอรี่เนาะ บักหอยก็กึดกึดกึดเนี่ย ยามยำกรุบกรุบเลย คนๆแล้วก็ซิมเบิ่งเท่านั้นตั่วพี่น้อง อื้อ คือบักหอยอีหลี <laughs> น้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้อง มันหอมหอม ปลาอีกจักหน่อย พริก มันเผ็ดๆโลด จั่งเป็นตาแซ่บ อ้าวใส่อีก เปลือกมัน อ่ะซิมเบิ่ง โอเคพี่น้อง ครับ ก้อยไส้ตันพี่น้อง กรุบๆเลยครับ